คลิปนี้ก็จะพามาอัปเดตหน้างานตกแต่งที่โครงการเศรษฐสิริราชพฤกษ์สาย1จะเป็นยังไงกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ โดยหน้างานที่นี่นะครับผมก็ทำการครึ่งโครงไม้เนี่ยไปได้ 45% แล้วนะครับ โดยโครงไม้ที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นไม้สะเดา พวกเนี่ยปลวกจะไม่ค่อยชอบ ตอนติดตั้งเนี่ยเราจะมีทาน้ำยากันปลวกไปก่อนอีกทีหนึ่งด้วย ส่วนไม้ที่เรามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์กับตัวชั้นวางอะไรพวกเนี้ยครับ เราจะใช้ไม้ HMR ที่เห็นเป็นไม้สีเขียวๆพวกเนี้ยนะครับ จะรับน้ำหนักได้ดี แล้วก็พ่นเก็บสีได้ดีนั่นเองครับ ในส่วนของงานไฟฟ้านะครับผมเราก็จะมีการเดินจ้ำสายไฟต่างๆ ลงมานะครับ แล้วก็ทิ้งสายไว้สำหรับการติดตั้งพวกสวิตช์ไฟหรือเต้ารับไฟฟ้านะครับ ที่จะเชื่อมกับตู้ built-in ในอนาคตครับ บริเวณที่มีการวางโครงตู้เฟอร์เรียบร้อยนะครับผมก็จะมีการเซาะร่องสำหรับตัวไฟ LED แล้วก็เดินตัวสายไฟเนี่ยลงมาสำหรับที่จะติดตั้งตัวไฟ LED กับตู้ในอนาคตครับ โดยในการวางโครงตู้เฟอร์นะครับเราก็จะมีการตั้งเลเซอร์แบบนี้นะครับ เพื่อวัดให้ได้ระดับที่ตรงนั่นเองครับ คลิปหน้าจะพาไปอัปเดตหน้างานที่ไหนกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ